สวัสดีครับ ช่างเอ๋ทำได้ครับ วันนี้ช่างเอ๋จะมา แชร์ประสบการณ์ให้ เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ได้ดูคลิปว่า วิธีการแก้ท้ายกระดกนะครับเป็นแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ ซึ่งทุกคนก็ทำได้นะครับ ลงทุนแค่ประมาณ ไม่เกิน 900 นะครับ ซึ่ง ราคา ที่ช่างเอ๋ได้ดัดแปลงนะครับ ก็คือเป็นแหนบ ของตัว hilux revo นะครับ ซึ่งเอามาใส่กับ hilux revo ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวช่างเอจะบอกวิธีการครับ แก้ปัญหาท้ายกระดกเวลาเจอคอสะพาน ด้านล่างมีการกระดกมีการ เต้นนะครับ วิธีการแก้ยังไงนะครับเดี๋ยวช่างเอจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับก่อนอื่นก็ต้อง ขออนุญาตมุดใต้ รถนะครับซึ่ง revo ตัวนี้นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับจะเกิดกับตัวยกสูงนะครับเพื่อนๆเป็นช่างเอเป็นตัว 4x4 นะครับ ซึ่งช่างเอทำตั้งแต่ ซื้อรถป้ายแดงมาพอมาถึงบ้านช่างเอก็ ซื้ออะไรซื้อแหนบมาดัดแปลงเลยนะครับ เดี๋ยวช่างเอจะอธิบายให้ฟังดังนี้นะครับ สำหรับ hilux revo ตัวนี้นะครับเป็นตัว 2019 นะครับ หลังจาก 2019 ไปแล้วก็ ทาง toyota ก็ได้พัฒนาขึ้นได้ดีแล้วนะครับ ส่วนหลังจาก 2019 ลงมานะครับ จนถึงวีโก้นะครับก็จะมีอาการอย่างนี้นะครับ คือมีอาการท้ายกระดกเมื่อเจอคอสะพานหรือตกหลุมแรงๆนะครับ ซึ่งสาเหตุ ทำไมถึงเกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับช่างเอจะอธิบายให้ฟังว่า แต่ก่อนอันนี้ช่างเอใส่ แหนบเข้าไปแล้วนะครับ นี่คือแหนบบรรทุกนะครับ เดี๋ยวช่างเอจะอธิบายว่า วิธีการใส่อย่างไรนะครับเดี๋ยวจะอธิบายว่ารถ standard เป็นยังไงนะครับ ดูระยะห่างของแหนบโดยสาร กับแหนบบรรทุกนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับระยะห่าง ที่ได้ดัดแปลงแล้วประมาณ 3 เซนนะครับ ถ้ารถ standard จะอยู่ที่ประมาณเซนนิดๆครับ ถึงประมาณ 1.5 เซนนะครับ ทำไมถึงรถ revo ถึงท้ายกระดก เมื่อเจอตกหลุมตกบ่อหรือว่าเจอคอสะพานนะครับ เพราะว่า เวลาเขายุบตัวนะครับ มีการกระแทกนะครับแหนบโดยสารก็จะมาชนกับแหนบบรรทุกครับ ทำให้แหนบบรรทุกนะครับ เด้ง คือ เด้งให้ตัวแหนบ โดยสารนะครับ กระดอนขึ้นไปบนนะครับ เวลาเขายุบตัวก็มาชนกับแหนบบรรทุกนะครับทำให้เขากระดอนขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีแก้ง่าย ๆนะครับ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้แหนบโดยสารนี่ยุบตัวได้เยอะกว่าเดิมนะครับ เวลาเจอคอสะพานนี่จะไม่มีอาการ กระด้างหรือกระดกนะครับ ก็คือเพิ่มระยะในการยุบตัวโดยการใช้แหนบนะครับ แหนบตัวนี้นะครับเป็นแหนบ บรรทุกของ Toyota Vigo นะครับ ซึ่ง ช่างเอได้ศึกษาใน YouTube แล้วก็ ลองเอามาดัดแปลงทำนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆนะครับคือแหนบตัวนี้นะครับไปซื้อตามท้องตลาดก็ประมาณเนี่ยตัวนี้นะครับเพื่อนๆตัวกลางนะครับไปซื้อตามท้องตลาดก็ประมาณ 700-900 นะครับขึ้นอยู่กับแหล่งที่เราซื้อนะครับบางคนก็ใช้เป็นแหนบแอดนะครับซึ่งแหนบแอดนี่ข้อเสียมันก็คือ รถเราจะสูงขึ้นเยอะนะครับ ส่วนตัวนี้ใส่ตัวนี้ก็คือความสูงจะไม่ถึงนิ้วนะครับ ทำไมถึงนิ่มนะครับเพราะว่า เราเพิ่มช่องว่างระหว่างแหนบ โดยสารกับแหนบ บรรทุกนะครับให้ห่างกันเพื่อให้มีระยะยุบตัวขึ้น ยุบตัวเยอะมากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับซึ่งปกติเขาก็จะประมาณ1เซนครึ่งนะครับตัวนี้ก็3เซนนะครับ ช่วงในการยุบตัวก็จะสูงขึ้นทำให้เขาไม่ชนแหนบ บรรทุกนะครับก็เลยหมดปัญหาเรื่อง ท้ายกระดกหรือ กระดอนนะครับ ซึ่งแก้ปัญหาได้เป็นที่ชัดเจนนะครับหายไปประมาณ 80% ก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่ใช้ toyota revo เหมือนช่างเอ๋นะครับซึ่งเจอปัญหานี้ ตั้งแต่รถป้ายแดงเลยนะครับ ซึ่งบางคนก็ ขับไปโดยที่ไม่รู้เรื่องก็มีครับแต่ใครถ้าใครรู้นะครับก็มาลองทำวิธีของช่างเอ๋ดูนะครับว่าได้ผลจริงๆนะครับแต่ช่างเอ๋ก็ไม่ได้ออกแบบเองนะครับช่างเอ๋ก็ศึกษาใน YouTube มา แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อน ฟังว่าวิธีนี้แก้ปัญหาได้จริงๆนะครับ อันนี้ช่างเอ๋ซื้อมาแล้วก็ วิธีการทำนะครับช่างเอ๋ก็ ซื้อมาแล้วก็ วัดให้ได้30เซนติเมตรนะครับนี่ หัวท้ายนะครับ แล้วก็วัดจาก center ให้ได้ประมาณ15นะครับให้หยุดถึงจุดกึ่งกลางนะครับ เพื่อจะให้ balance กันนะครับแล้วก็เอาใส่ก่อนแหนบ บรรทุกนะครับแหนบตัวใหญ่ๆบรรทุกในนี้แหนบโดยสารนะครับเอาใส่ ระหว่างกลางนะครับ ทีนี้ก็เขาก็จะเพิ่มระยะได้ครับด้วยงบประมาณของช่างเอ๋หมดไป700นะครับทำเองครับสแลกเราก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพียงแค่ยัดเข้าไปแค่นั้นนะครับ แต่ข้อเสียก็มีนะครับเวลาเราบรรทุกหนักๆนะเกิน1ตันกว่านี่ ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วรถ ยกสูงก็ไม่ค่อยได้บรรทุกเท่าไหร่แล้วครับส่วนใหญ่ก็ จะใช้งานบรรทุกเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เกิน1ตันนะครับเพื่อนๆวิธีนี้ก็แก้ปัญหาได้ ชัวร์จริงๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะคิดจะทำเองนะครับหรือใครขี้เกียจก็ซื้อแหนบแอดมาก็ได้นะครับ ก็คือราคาแหนบแอดก็จะแพงนะครับ 1,200 ถึง 1,500 เลยนะครับถ้าเราทำตัวนี้ก็หมดประมาณ700นะครับทำเองได้ครับ ขันน็อตง่ายๆนะครับนี่เบอร์19นะครับ4ตัวแล้วก็ใช้แม่แรงยก จะไม่แรงยกแหนบขึ้นแล้วก็สอดใส่ครับง่ายๆครับเนี่ยยกบริเวณนี้นะครับ ที่ช่างเอ๋ทำนะครับ ยกแล้วก็ทางแหนบออกนิดหนึ่งแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ ง่ายๆครับ ใครๆก็ทำได้นะครับเพื่อนๆวิธีนี้แก้ปัญหาได้แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ใช้ Toyota Hilux Revo ตั้งแต่ ปี 2019 ลงมานะครับ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะครับ สำหรับตัวยกสูงนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่จะทดลองเหมือนช่างเอก็ลองได้นะครับ ด้วยงบประมาณถูกๆ ใครๆก็ทำได้นะครับ ซึ่ง สำหรับ Toyota นี้ก็เป็นรถที่ขายอันดับหนึ่งนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ก็มีข้อเสียอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็ต้องยกให้สำหรับ Toyota เลยนะครับ แรงจริงประหยัดจริง เอายังไงคลิปนี้มีประโยชน์ก็เพื่อนๆก็ บอกต่อเพื่อนๆได้ใครที่ใช้ Hilux Revo นะครับ ให้ทำเหมือนช่างเอ๋นะครับ ทั้งประหยัดและก็ประสิทธิภาพดีนะครับ เพราะว่ายามยุคนี้เราก็ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ ก็ ทำเท่าที่ทำได้นะครับ ประหยัดที่สุด รับรองว่านิ่มกว่าเดิม เห็นผลชัดเจนเลยนะครับ ยังไงคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ติดตามช่างเอ๋ด้วยนะครับ สวัสดีครับ